คุณผู้ชมครับเราเจอกันอีกแล้วครับ Police Talk ครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสองวันต่อเนื่องในช่วงวันหยุดยาวคุณผู้ชมติดตามเรื่องราวของการพูดคุยนะฮะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและที่สำคัญครับพูดคุยเรื่องอะไรจะพาไปที่ไหนรอติดตามได้เลยนะครับทางช่อง Police TV ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับและที่สำคัญฝากคุณผู้ชมกด Subscribe ด้วยละกันในทุกช่องทางแพลตฟอร์มของเราครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของ Police TV รวมไปถึง YouTube Channel ครับย้อนหลังได้เลยสำหรับวันนี้คุณผู้ชมเห็นหัวข้อขึ้นมาแล้วบางคนบอกว่าโอ้โหรอคอยมานานมากตั้งแต่ปีที่ผ่านมาบางคนบอกพลาดกันไปคุณผู้ชมครับสำหรับรายการ Police Talk ที่พาไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับการต่อยกีฬา Cop Combat คุณผู้ชมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งแน่นอนครับวันนี้ Police TV ของเราครับและรายการ Police Talk เราอยู่กันที่สนามมวยราชดำเนินหรือราชดำเนินสเตเดียมนะฮะหรือว่าเวทีมวยราชดำเนินครับซึ่งอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นสถานที่จัดกีฬา Cop Combat ครับปีที่สองด้วยหลังจากที่ปีที่แล้วครับตำรวจต่อยตำรวจเนี่ยได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีคุณผู้ชมแล้วก็เราเองเนี่ยได้มีโอกาสนะครับไปพูดคุยนะครับถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน Cop Combat มาด้วยถามว่าหลายคนบอกว่าโอ้โห Cop Combat เนี่ย ต้องต่อยกันแบบหนักเหมือนกับที่นักกีฬามวยต่อยกันเลยไหมเลือดอาบขนาดนั้นไหมคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันบางท่านอาจจะแบบมีคำถามตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเราจัดการต่อยแบบตำรวจต่อยตำรวจเนี่ยไปเพื่ออะไรจริงๆมันเป็นการสร้างนะฮะคุณผู้ชมครับความสัมพันธ์ในระดับภายในจิตใจนะฮะที่บางทีพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานครับตั้งแต่ระดับ เรียนในโรงเรียนนายร้อยตำรวจโรงเรียนนายสิบตำรวจนะฮะแล้วก็จบกันไปอยู่ในหน่วยงานนอกๆต่างๆกลับมาเจอกันแล้วก็ได้มีการสานสัมพันธ์กันในกีฬา Cop Combat ในครั้งนี้ครับและที่สำคัญต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าบนเวทีเราจะไม่มีชั้นยศนั่นคือหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นเหมือนนักกีฬาด้วยกันเองแล้วก็เป็นเหมือนผู้ชายต่อยผู้ชายปกติผู้หญิงก็คือต่อยผู้หญิงปกติต่อยไปแล้วครับเป็นการเสริมสร้างนะครับพละกำลังให้กับตัวเองและที่สำคัญคุณผู้ชมครับมันคือการเพิ่มเทคนิค ยุทธวิธีนะฮะในการจับคนร้ายนะครับเพราะว่าในสมัยนี้เนี่ยเอาจริงๆคุณผู้ชมคนร้ายที่บางทีมีชั้นเชิงมวยหรือคนร้ายบางบางคนบางรายเนี่ยคุณผู้ชมครับที่เป็นผู้ต้องหานะฮะก็ถือว่าเป็นโจรที่ระดับชั้นปรมาจารย์หรือชั้นเซียนกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตำรวจเองครับก็ต้องมีการนี่แหละฮะนำเสนอยุทธวิธีต่างๆที่ดูมีความเป๊ะแล้วก็มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าปีนี้ความสนุกจะเป็นอย่างไรอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับเรามีการ live streaming ในแฟนเพจของ Police ที วี ด้วยแล้วก็รวมไปถึงในเพจเพจของ Cop Combat ด้วยรวมไปถึงตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะครับแต่ปีนี้อยากให้ติดตามรับชมดีๆครับเพราะว่ามันมันกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูในงานนะฮะกับ Cop Combat ปีที่สองครับ
นี้นะคะทุกท่านคะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะมารับชมด้วยตนเองณที่แห่งนี้นะคะรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและผู้บังคับบัญชา
เป็นประธานการรับชมแล้วก็ทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต่อสู้ป้องกันตัวหรือว่า Cop Combat ของสำนักงานแห่งชาติ นะครับผมผมขออนุญาตกล่าวสักเล็กน้อยนะครับจริงๆก็มีมวยมาให้แหละแต่แล้วอยากจะพูดความในใจเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องกีฬาของสำนักงานแห่งชาติครับ จริงๆแล้วเรามีกีฬาถึงสิบเก้าประเภทครับ ก็ขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนครับที่ สมัครขึ้นมาถึงแม้ว่าบางคนเราอาจจะยังไม่ ไม่มีการฟิตซ้อมอย่างเต็มที่แต่ผมเชื่อว่าในปีต่อไปปีต่อไปกีฬานี้ยังคงอยู่ แล้วก็ทำให้ท่านได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่าง มีคุณภาพมีประสิทธิภาพและสามารถเอาชนะสมดังความตั้งใจตัวเองได้ ขอบคุณผู้ชมทุกคนครับขอบคุณมากๆที่ท่านได้ให้ความกรุณามาชมกีฬาและผมก็เชื่อว่ามีหลายกองบัญชาการที่มาดูนะครับ ก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา ขอให้นักกีฬาทุกคน ปลอดภัยแล้วก็ได้รับชัยชนะนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับกีฬาครับผมก็เป็นนักกีฬา ก็มีทั้งแพ้ชนะต้องรู้แพ้รู้ชนะเหมือนที่ท่านกำลังต่อยต่อยเสร็จท่านก็กราบอีกฝ่ายหนึ่งกอดอีกฝ่ายหนึ่งขอโทษอีกฝ่ายหนึ่งนี่คือการแสดงน้ำใจของการเป็นนักกีฬาและการแสดงความเคารพระหว่างผู้น้อยกับผู้ใหญ่กว่านะครับขอให้รักษาสิ่งที่ดีงามนี้ไว้นะครับก็ในโอกาสนี้ครับผมขอ เปิดการแข่งขันกีฬาต่อสู้ป้องกันตัวหรือที่เรียกว่า Cop Combat ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ของสำนักงานชาติที่จัดโดยกองบัญชาการสอบสวนกลางณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
จบแล้วครับในคู่ชิงชนะเลิศ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบหก กิโลกรัม
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับรับประกันนะฮะอย่างที่บอกครับ Cop Combat ปีที่สองแล้วมันกว่าเดิมครับผมเองอยู่ในฮอลล์ตอนที่นักกีฬาแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อยกันเนี่ยหัวใจนี้อยู่ที่ตาตุ่มเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าความมันแบบนั้นคุณผู้ชมปีนี้ปีที่สองและผู้ที่อยู่เบื้องหลังความมันนั้นครับผมอยู่กับรองอูครับพันตำรวจเอกรัฐวุฒิเจียมศรีพงศ์ครับท่านเป็นเลขากกปนะครับต่อสู้ป้องกันตัวของตรด้วยรองอูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันปีที่สองครับรองอูครับปีนี้เป็นไงฮะรองอูรู้สึกว่าชอบกว่าปีที่แล้วไหมครับหรือว่าผลงานปีนี้
ครับผม
feedback เป็นยังไงบ้างครับ
คือการเตรียมพร้อมในการจัดงานอะไรก็พร้อมมากกว่าปีที่แล้ว
ครับ อืม
แล้วก็นักกีฬาที่มาร่วมการแข่งขันเนี่ยก็เยอะกว่าปีที่แล้ว
ครับ อืมที่เยอะกว่านี้เป็นเพราะว่าเรามีการประชาสัมพันธ์ภายในหรือว่ามีคนให้ความสนใจมากขึ้นกว่าเดิมครับยังไง
ครับผม ก็ผลจากการปีที่แล้วที่แข่งขันกันเนี่ยนักกีฬาเขาก็พูดกันในหมู่ของเขาเนี่ยครับ
อืม ครับ
อ่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยมีมาแข่งขันเนี่ย
อืม
เก้ากลุ่มจากสิบหกกลุ่ม
ครับ จากสิบหกอืม
เก้ากลุ่มเนี่ยมีอยู่หกสิบกว่าคน
อ
ครับแต่ปีนี้สิบสี่กลุ่มมีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน
ื ม อืม
แล้วก็ชั่งน้ำหนักไม่ผ่านสามคนก็เหลือร้อยแปดคนเข้าไปแข่งขันกัน
ครับอืม
ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะเห็นบรรยากาศไปแล้วว่ามันมันจริงๆนะฮะแต่อย่างปีนี้เองอ่ะรองอูครับมี กระแสวงในบอกว่าอาจจะกลายเป็นกีฬาประจำของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยในการต่อยกันทุกปี
เป็นเป็นถือว่าเป็นกีฬาประจำคือเป็นกีฬาภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วครับ
ครับ อืม
เพราะว่า อ่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งในสิบเก้าชนิดกีฬาที่จัดแข่งขันในปีนี้ต่อไปก็มีอยู่เรื่อยๆ
อืม เป็น Cop Combat นี้ยาวๆเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ทีนี้ปุ๊บภาพลักษณ์คนบอกว่าอย่างปีที่แล้วเองเนี่ยหลายคนยังไม่เข้าใจว่าตำรวจต่อยตำรวจเนี่ยมันจะมีภาพเสียไหมอะไรอย่างเงี้ยครับรองอูเองมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
มันเป็นกีฬาครับมันเป็นกีฬาอย่างหนึ่งก็เหมือนชกมวย
ครับ อืม
เหมือนยูโด
ครับ
ครับเหมือนยูยิตสูมาต่อสู้กันอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม ครับเพราะจริงๆมันมีช่วงจังหวะหนึ่งเองที่สมมุติว่าเป็นอ่าชั้นผู้น้อยผมใช้คำว่าชั้นผู้น้อยแล้วกันนะต่อยชั้นผู้ที่อาวุโสกว่าก็จะมีการแบบก้มลงไปกราบกับพื้นโอ้โหผมประทับใจมากเลยอย่างเราอูเองปีนี้รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้างครับระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้ครับ
ครับ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นการจัดแข่งขันครั้งแรกนะครับ
อืม
คือคนจัดก็ยังกังวลอยู่ว่า
ครับ
มันจะมีนักกีฬาที่ไหนมามันจะมาแข่งกับเราไอ้แข่งให้เราดูอะไรไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
แต่พอก็ผ่านปีแรกมาซึ่งได้รับความสนใจอย่างอย่างมากเลยนะฮะพอปีที่สองเนี่ยนักกีฬาก็เยอะขึ้น
ครับ อ
เยือะจนแบบว่า
ม
มีคนขอว่าให้แข่งสามวันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงครับผมรู้สึกว่าวันเดียวไปนี่คือแบบมันมันมันไวมากจริงๆครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่าอย่างการจัดแข่งขัน Cop Combat เองเนี่ยทาง ซี ไอ บี เองเรามีร่วมกับหน่วยงานอื่นบ้างไหมฮะ
ร่วมครับ โดยนำโดยท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านเป็นประธาน
ครับ อืม
กกปต่อสู้ป้องกันตัวของตำรวจเลย
ครับ
นะครับท่านก็มีประสานงานไปที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็มีทางคุณวินิตนะครับ
อืม ครับ
ที่ มามาดูแลพวก
ครับ อืมที่เวทงเวทีต่างๆสตงสตาฟต่างๆ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
ซึ่งผมเห็นแล้วมันก็พร้อมจริงๆกว่าปีที่ผ่านมาด้วย
ครับ
อืมแล้วอย่างตำรวจเองเนี่ยพอเวลาต่อยกันแล้วเนี่ยอ่ากำลังเขาเรียกว่าอะไรนะบางคนบอกว่าวัตถุประสงค์หลังจากนี้เองเนี่ยต่อยไปเราได้อะไรเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับ
คือจริงๆเป็นกุศโลบายของท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเลยนะว่า
ครับ
อยากจะให้ตำรวจเนี่ยฝึกฝนทักษะในการต่อสู้ป้องกันตัวและ
อืม
ในในระยะประชิดเนี่ย
ครับ
ซึ่งเพราะว่ามันจะมีผลต่อการไปปฏิบัติงาน
อ่าจับโจรผู้ร้าย
จับโจรผู้ร้ายซึ่งเดี๋ยวนี้ผู้ร้ายส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ต่อสู้ทั้งนั้นเลยต
ครับ อื่
อสู้กับตำรวจทั้งนั้นเลยถ้าตำรวจไม่มีทักษะในการต่อสู้ป้องกันตัวเป็นพื้นฐานอย่างเงี้ยหรือหรือไม่ดูแลร่างกายปล่อยปละละเลยร่างกาย
ม ครับ อืม ครับ
ก็จะถูกคนร้ายทำร้ายส่วนใหญ่
อืมแล้วอย่างในกติกาของ
นะครับ
Cop Combat เองเรามีวางการวางกติกายังไงบ้างครับถ้าเกิดเป็นตำรวจเพราะมันคือข้าราชการด้วยกันเอง
ก็คือให้ต่อยแค่หนึ่งยกสามนาทีเนี่ยก็นานมากนะครับสามนาที
อืม ครับ <laughs> เพราะบางคนแบบดูสามนาทีมันแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่อยู่บนเวทีคือนานจริงๆ
นานมากครับ
อืม
แล้วก็กติกาก็จะ เป็นแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครับคือใช้อาวุธทุกอย่างที่คุณแต่ห้ามจิ้มตาห้ามกัดห้ามอะไรเงี้ยก็เป็นปกติสากลนะครับ
อืม อ่า ครับ อืมก็เป็นกติกาแบบนั้นไปมีการให้เขาเรียกว่าอะไรนักกีฬาแล้วกันนะครับเขาต้องเตรียมตัวนานขนาดไหนฮะลองดูครับ
คือเราเขารู้อยู่แล้วว่า
อืม
ช่วงนี้มันจะเป็นการแข่งขันช่วงมิถุนาพฤษภามิถุนาเป็นการแข่งขันกีฬาภายในตำรวจเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งจะมีการจัดเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วครับ
อืม
แต่อย่างปีนี้ ทีมต่างๆที่ที่มาเนี่ยเขามีโค้ชมาด้วยนะครับเป็นโค้ชบุคคลภายนอก
ครับ อื ม
ที่สอนการต่อสู้ป้องกันตัวเนี่ยครับ
ครับ
ดีดีครับดีมากเลยผมเห็น
ซึ่งจริงๆไม่ผิดกติกาใช่ไหมฮะ
ไม่ครับไม่
แล้วอย่างคนที่อ่ะมีบางคนที่เป็นมวยมาก่อนเรียกว่าเป็นนักมวยเก่าแล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นตำรวจหรือบางคนเป็นตำรวจแล้วก็ชื่นชอบมวยอย่างเงี้ยมันจะถือว่าเป็นการแบบข้อได้เปรียบเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมฮะ
ได้เปรียบเลยครับ
อืม
เพราะว่าการที่เป็นนักกีฬาต่อสู้มาก่อนเนี่ย มันย่อมร่างกายแข็งแรงกว่ามีเทคนิคในการที่จะเอาชนะมีมี
ได้อยู่แล้วอืม ครับ อืม ซึ่งไม่ผิดกติกาเพราะก็ถือว่าเขาเป็นการเตรียมตัวมาของเขาอยู่แล้ว
ไม่ผิดครับ เพราะเอ็ม เอ็ม เอ นี่ก็คือ
อืม
อ่าใช้ศิลปะทุกอย่างในโลกนี้
ครับ
คุณถนัดอะไรก็มาใช้อันนั้น
อืมส่วนตัวลองอูเองพอดูการแข่งขันในรอบที่สองที่ผ่านมามีแบบคู่ไหนที่ชอบเป็นพิเศษบ้างไหมฮะ
ผมชอบที่ทีมนักเรียนนายร้อยนะครับเขาเป็นเด็กผมก็นึกว่าเอ๊ะเขา
ครับ
เขาเป็นเด็กไม่น่าที่จะไปสู้ผู้ใหญ่ได้ปรากฏว่าซัดผู้ใหญ่ซะเละเลย
อืม ครับอืมเหมือนแบบมีมีมีเชิงแบบว่าดูเชิงกันยาวๆตลอด
<laughs> สองปี ไอ้ไอ้พวกเนี้ยคงวิ่งทั้งวันเลยมันก็คงแรงเยอะ
อืม ครับก็คิดว่าปีหน้าคุณผู้ชมครับอาจจะได้มีการแบบติดตามความสนุกแล้วก็ความมันมากกว่านี้อีกแน่นอนแต่ทีนี้ปุ๊บ
ครับผม
feedback ครับผลตอบรับฮะในปีนี้เป็นยังไงครับถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าแบบบุคคลทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ก็อาจจะน้อยกว่าปีที่แล้วหน่อยเพราะช่วงที่ปีที่แล้วเนี่ยก็
อืม
พอมันเป็นครั้งแรกเนี่ยครับชาวบ้านก็จะจะแบบเอ้ยตำรวจต่อยกันเหรอมันมีอะไรก็อยากจะตื่นเต้นอยากดู
ครับ อ่าใช่ ตื่นเต้น ครับอืม
นะครับแต่พออย่างปีที่สองเนี่ย ความสนใจกลับกลายเป็นว่าข้าราชการตำรวจ
อืม
ที่สมัครสมัครมาแข่งขันเนี่ย
ครับ
เยอะขึ้นกว่าเดิมแบบเท่าตัวหนึ่งเลย
อืม ครับ
ครับ
ด้วยความที่เราอาจจะประชาสัมพันธ์ไหมฮะหรือว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาเองก็อยากโชว์ฝีมือด้วยหรือเปล่า
จริงๆเราอยากจะให้ทุกๆคนต
ค้รับ
องแบบว่า มันต้องมีทักษะในการต่อสู้ป้องกันตัวอยู่แล้วแล้วก็มามาโชว์ฝีมือตัวเองด้วยว่าปีหนึ่งที่ตัวเองอ่าฝึกฝนน่ะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ ลองอูเองคาดหวังไหมว่าปีหน้าเนี่ยจะมีการแข่งขัน Cop Combat ที่จำนวนการแข่งขันเขาเรียกว่าไงจำนวนผู้เข้ามาสมัครแล้วกันจะมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับในปีต่อไป
ผมก็คาดหวังว่าก็น่าจะมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
ครับผม
ก็รอดูแล้วกันคุณผู้ชมครับปีหน้ามีไฮไลท์อะไรไหมครับผมถามรอปีนี้เลย <laughs> สำหรับในตัวของแบบเบื้องหลังของการจัดงานครับ
เดี๋ยวไฮไลท์ต้องไปถามท่านผู้จัดการก่อนครับ
อืม <laughs> แต่ถามรองอูตรงนี้เลยดีกว่าครับไหนๆก็ถึงช่วงท้ายรายการของเราแล้วคุณผู้ชมครับรองอูเองเนี่ยออยู่ในเบื้องหลังของการทำงานของ Cop Combat เองเนี่ยมันมีอุปสรรคหรือว่ามีแนวทางอะไรที่อยากจะแบบว่าปรับปรุงที่เกิดขึ้นในปีข้างหน้าบ้างไหมครับ
ก็ ไม่ไม่มีนะครับในในการจัดนี่ก็โอเคแล้วครับแต่คือในในส่วนของตำรวจทั่วประเทศเนี่ย
อืม ครับ
เราก็อยากจะให้มี มีการฝึกฝน
อืม
เป็นแบบหมู่คณะตั้งเป็นชมรมของแต่ละภาคแต่ละบช แต่ละกองบัญชาการเนี่ยแล้วก็ฝึกฝนให้ตำรวจมีทักษะกันเองโดยไม่ต้องรอแบบว่า
ครับ อืม อ๋อไม่ต้องรอแบบการแข่งขันเออ
แข่งปีหนึ่งคือคนที่ได้ประโยชน์ก็คือประชาชนที่ได้
ครับ
ว่าตำรวจที่พร้อม
อืมจริงครับ
มีร่างกายที่พร้อมแข็งแรง จะไปปฏิบัติหน้าที่ให้กับประชาชนครับผม
อืม ครับ จริงๆมันเป็นการสร้างภาพลักษณ์แบบความแข็งแรงใหม่ด้วยนะของตำรวจที่บางทีเราอาจจะมองว่าอ่ะถ้าพูดกันตรงๆตำรวจต้องแบบตัวอ้วนๆท้วมๆแล้วก็แบบมีพุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
เพราะส่วนใหญ่ไอ้การต่อสู้เนี่ยส่วนใหญ่จะ มีการฝึกฝนกันตั้งแต่เป็นนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยโรงเรียนในสิบอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งพอผ่านมาแล้วเป็นสิบปีบางคนก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่มีไม่มีการแบบดูแลตัวเองเนี่ยครับ
ครับ
ครับท่านผู้จัดการจิรภพก็เลยมีกุศโลบายว่าให้มันจัดแข่งขันภายในปีละครั้ง
อืม ครับ
เพื่อกระตุ้นให้ตำรวจนี้เริ่มสนใจในการแข่งขันกัน
ครับ เพราะกว่าเขาจะมาต่อยได้เองเนี่ยเขาก็ต้องมีการซ้อมคุณผู้ชมครับหนึ่ง สองคือพอซ้อมมากๆมันก็เหมือนเป็นการลดน้ำหนักไปด้วยในตัว
ใช่ครับ
พอมาเจอกันครับอันดับสามคือก็เหมือนเป็นการพบปะพี่น้องตำรวจต่อยกันครั้งนี้อุ้ยไม่ได้เป็นศัตรูกันนะคุณผู้ชมอาจจะกลายเป็นเพื่อนรักกันไปเลยก็ได้เป็นพี่น้องกันไปเลยทีนี้ปุ๊บรองอูครับมันมีเรื่องหนึ่งนั่นก็คือหลังจากนี้เองพวกผมและทีมงานก็มองว่ามันจะมีโอกาสไหมฮะที่เป็นการจัดแบบกีฬาสี่เหล่าทัพอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ครับ อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ก็ต้องอยู่ที่ทางกองบัญชาการ กองทัพไทย
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันกีฬากีฬากองทัพไทยเนี่ยครับว่า
อื ม จะดึงตำรวจเข้าไปหรือเอากีฬานี้เข้าไป
จะเขาเขาอยากจะจัดกีฬาใหม่ๆไหมอะไรไหม
อืม
อย่างปีล่าสุดเนี่ย ที่เขามีกีฬาสาธิตก็จะมี มีเป็นกีฬา e-sport
อืมอ
เขาเป็นกีฬาสาธิตก็ให้ตำรวจทหารมาเล่น
ื ม ครับเล่นเกมเล่นอีสปอร์ตอืม
เล่นเกม e-sport กัน
ครับโอ้น่าสนใจ
อันนี้นี่ก็อาจจะเป็น
อืม
อีกกีฬาใหม่ก็ได้ถ้าเขาทางเขาสนใจนะครับแต่ทางเราก็พร้อมอยู่แล้วว่าเพราะของของทางเราเนี่ยมันกีฬาเนี่ยมันสำหรับ
ครับ อืม
ปฏิบัติหน้าที่เราด้วย
ครับ
มันมันเป็นประโยชน์ต่อทางเราด้วยครับผม
อืม แล้วก็มีการแบบจัดให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วในเรื่องของ Cop Combat นั่นเองสุดท้ายครับรองอูฝากถึง Cop Combat ปีต่อๆไปดีกว่าครับว่าเราจะได้เห็นอะไรจาก Cop Combat แล้วก็รวมไปถึงภาพลักษณ์ปีหน้าครับอืม
ครับคือ ปีหน้าก็จะเหมือนปีนี้แหละครับเพียงแต่ว่า
อืม
ก็อยากจะให้ข้าราชการตำรวจทุกท่าน
ครับ
ไปกลับไปฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะมาแข่งขันกันต่อเนี่ย
อืม
การที่ท่านฝึกซ้อมหรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นการที่ทำเหมือนกับไปปฏิบัติหน้าที่
ครับอืม
ให้กับประชาชนอยู่แล้วครับผม
อยู่แล้วอืมท้ายที่สุดครับรองอูฝากถึงขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจครับในช่วงที่นั่นแหละฮะภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็รวมไปถึงในการเตรียมตัวที่จะเกิดขึ้นในปีหน้ากับ Cop Combat ด้วยแล้วกันครับ
อืมท่านในช่วงนี้ก็ การออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
คือพอเราไม่เจ็บไม่ป่วยปฏิบัติหน้าที่ดี
อืม
มันก็ดีนะครับ
ครับ
มันก็ไม่ต้องไปเสียค่ารักษาพยาบาลอะไร
ใช่เหมือนเป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งเลย <laughs> ผมว่านี้คือเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่การแข่งขัน Cop Combat กันต่อนะครับในปีที่สองในอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับหัวใจคุณเนี่ยอาจจะไปอยู่ที่ตาตุ่มเหมือนผมก็ได้วันนี้ขอบคุณรองอูด้วยนะฮะอาจจะเจอกันต่อคุณผู้ชมครับปีหน้าปีที่สามนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรอติดตามดีๆและกัน Police Talk ของเราก็จะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายการดีๆแบบนี้แล้วก็รวมไปถึงการแข่งขัน Cop Combat ที่เรียกได้ว่าเป็นการตำรวจต่อยตำรวจแบบเข้มข้นขึ้นทุกปีผมเชื่อว่าปีหน้าน่าจะเข้มข้นกว่านี้แน่นอนครับวันนี้ขอบคุณรองอูด้วยครับ
ครับ
ชอบเก่า จบแล้วครับในคู่ชิงชนะเลิศ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิบตำรวจเอกหญิงจิรภักดิ์อินคำนะคะอ่าตำแหน่งผู้บังคับหมู่ฝ่ายอำนวยการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสองนะคะอ่าอ่ามาครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก ปีที่แล้วมาเป็นเป็นโค้ชค่ะ มาเป็นโค้ชปีนี้ก็เลยมาลงสนามเองค่ะตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ ส่วนมากก็จะวิ่งซ้อมซ้อมกับนักเรียนอะค่ะจะวิ่งจะชกลมต่อยมวย ต่อยมวยมาอยู่แล้วอ่าตอนนี้ได้อ่ารางวัลชนะเลิศค่ะเหรียญทองค่ะ โอเคค่ะ มาแน่นอนค่ะมาค่ะมาค่ะ
สามนาทีเท่านั้นเอง กับเกมต่อสู้ป้องกันตัว
สวัสดีค่ะสิบตำรวจเอกหญิงธรพัฒน์เศรษฐเกรียงไกรนะคะผบ.หมู่ กองกำกับการสืบสวนปราบปรามบกตมสองค่ะ สนุกมากค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรหลายอย่างคือน้ำอ่ะเป็นนักยูโด ดังนั้นน้ำต่อยมวยไม่เป็นแล้วจะได้เจอกับพวกที่ต่อยมวย ก็บางทีเราก็แพ้เชิงมวยแต่เราก็ได้เอาความรู้ความสามารถของเราในทางด้านยูโดนะคะมาใช้ในการแข่งขันในรอบแรกค่ะ ใช่ค่ะปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ขึ้นแข่งค่ะปีที่แล้วพอดีติดภารกิจก็เลยไม่ได้มา การเตรียมตัวของน้ำก็คือตอนละคือในเมื่อเรามีจุดแข็งของเราคือเรื่องการทุ่มแล้วก็การ submission เราก็ยังคงจุดแข็งแล้วก็พัฒนาจุดแข็งตรงนั้นแต่อย่างแต่อย่างอื่นเช่นการต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำก็ต้องไปเสริมแต่คิดว่าน่าจะน้อยเกินไป ปีหน้าเอาใหม่ค่ะได้เหรียญทองแดงค่ะ รองชนะเลิศอันดับสองนะคะเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะสนุกมากจริงๆค่ะ ยากค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งอ่ะคือปกติยูโดอ่ะเราจะใส่เออชุดกิก็คือเหมือนชุดยูโดซึ่งเราสามารถ grab ได้แล้วก็มันจะไม่สามารถต่อยอะไรได้ก็คือเราจะต้องใช้ เป็นเกม grappling อย่างเดียวแต่อันเนี้ยทุกคนอ่ะเราต้องฝ่าหมัดเข้าไปเพื่อที่จะจับเขาให้ได้แล้วก็ทุ่ม นะคะก็คือเราก็ต้องปรับตัวค่อนข้างสูงค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อย่างแรกเลยค่ะไปฝึกมวยเพิ่ม ทั้งการ footwork การออกหมัดแล้วก็การเตะต่อยค่ะ ได้ค่ะปีหน้าเจอกันนะคะยังอย่าอย่าเพิ่งลืมน้ำนะคะสิบตำรวจเอกหญิงธราพัฒน์เศรษฐเกรียงไกรค่ะ
ครับยังไม่จบครับเหลือนาทีครึ่งครับ เอา เดียวไงน้องมันยาวเหลือเกิน การยุทธวิธีในการต่อสู้บนเวทีครับ
ครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบตำรวจอามีนมัลลีครับผบหมู่จะ ผบหมู่กลุ่มงานพิเศษโรงสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจครับก็ชนะเลิศเหรียญทองครับ
ครับ
ก็มันเป็นสไตล์อย่างนี้ครับก็อดีตเคยชกมวยเป็นนักมวยมาก่อนนะ
ครับ อ
คืรับปีสองปีครับ
ม ปีที่สองปีปีที่แล้วผลงานเป็นยังไงครับ
ได้เหรียญทองเหมือนกัน
อืม
ก็ ฝากเตรียมเตรียมตัวเตรียมซ้อม มาเยอะๆครับเพราะว่าบางทีการแข่งเนี่ยคือต้องร่างกายต้องดีแล้วก็ ร่างกายต้องแข็งแรงเรียนรู้ทักษะเยอะ อะไรเยอะครับแต่ผม ส่วนตัวผมอ่ะมีแต่ทักษะมวยไทยจับล็อกแบบนี้ต้องไปเรียนอีกเยอะเหมือนกันถ้าเจอแบบคนที่เก่งก็อาจจะแพ้ได้ครับ
ครับ
ก็พอใจตัวเองครับก็เน้นมาแบบพวก พรรคพวกบอกว่าเน้นมาสร้างคอนเทนต์มากกว่าครับ
ครับ เราก็ได้จริงๆครับแล้วก็ถูกใจทีมงานด้วยเหมือนกันหน่อย
<laughs> ครับ อ่าก็ขอฝาก เชียร์และชมให้ ตำรวจทุกนายครับปีหน้า จะสนุกกว่านี้อีกครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ร้อยตำรวจโทหญิงลภัสกรประสบสุขค่ะ เป็นผู้ฝึกสอนกีฬา Cop Combat ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายร้อยตำรวจปัณณธรชมบุญนะครับ เป็น นักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่สี่ครับ ได้แชมป์ครับ
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วก็แชมป์ปีที่แล้วเป็นการลองประสบการณ์อะไรใหม่ๆครับ ก็ค่อนข้างโอเคครับ ปีนี้ก็จริงจังมากขึ้นครับ มีเตรียมความพร้อมมากขึ้นครับ เพราะว่าต้องเรียนไปด้วยแล้วก็สอบไปด้วยครับ มันเลยมีอุปสรรคบางอย่าง
ก็รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะดีใจเห็นพัฒนาการเขาจากปีที่แล้วจนมาปีนี้ก็ดูว่าแบบพัฒนาการในการแข่งขันของเขาอะเขาเรียกว่าอะไร skill มันเพิ่มมากขึ้น ค่ะภูมิใจอะค่ะ รู้สึกว่าเหมือนตัวเองกลับไปแข่งเองอีกครั้ง เด็กแข่งเราก็เหมือนเราแข่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างน้องๆต้องเรียนก็คือเราจะขอ ให้น้องซ้อมวิ่งเช้า แล้วก็มีการฝึกซ้อมตอนเย็นค่ะ ซ้อมสองเวลาเช้าเย็น แล้วก็ช่วงกลางวันก็ให้น้องไปเรียนตามปกติค่ะ
อันนี้เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยครับ ทักษะมัน ค่อนข้างมีประโยชน์ แล้วก็เหมาะเหมาะกับการเป็นตำรวจของเราครับ
คือเรามองว่ามันเป็นมุมมองของกีฬา เพราะว่าเรา เรามีทั้งกรรมการ มีทั้งผู้ตัดสิน คือ แล้วก็มีการ safety ต่างๆ คือเราไม่ได้แบบเรามีทั้งนวมมีทั้ง head guard เพื่อป้องกันอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็บางท่าท่าไหนที่มันเป็นท่าที่อันตราย เราก็ไม่ได้นำมาใช้ในการแข่งขันนะคะ จากปกติเรา โรงเรียนนายร้อยเราอยู่สามพรานแต่ว่าตอนนี้เรารวมกับบชสค่ะ แล้วก็อย่างเช่น น้องๆนรตอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เจอพี่ๆหน่วยอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ
ใช่ครับปีหน้าถ้ามีโอกาสผมก็ฝึกให้น้องรุ่นต่อไปแล้วก็ถ้ามีโอกาสลงก็อาจจะลงครับ
แบบทีมก็น่าจะดีก็น่าจะดีนะคะ
ได้มีอะไรใหม่ๆครับ
ใช่ ก็คือในของโรงเรียนนายร้อยอะค่ะ เราก็ มีการเตรียมความพร้อมในทุกๆปีอยู่แล้ว เพราะว่าน้องๆน้องๆในร้อยอะค่ะเขาก็มีการแบบออกกำลังกายสม่ำเสมออยู่แล้วเราแต่ว่าเราอะก็ได้เชิญทางอาจารย์ภายนอกที่เป็นนัก เอ็ม เอ็ม เอ อะค่ะ ให้เข้ามาช่วยในเรื่องการจัดท่าทางในการแข่งขันของของภาคพื้นนะคะ ใช่ ก็คิดว่าปีหน้าก็ น่าจะดีกว่าเดิมค่ะ ได้เปรียบ
เรียนเรียนหนัก
ต้องให้น้องพูดเองดีกว่า
ก็เวลาซ้อมค่อนข้างน้อยมากครับ มันเรียนหนักแล้วก็ สำหรับผมน้ำหนักเขาคัดมาให้เท่ากันแล้วครับที่เหลือก็เป็นทักษะของแต่ละคนครับเพราะอย่างผมก็อาจจะเล่นข้างล่างไม่เก่งเลยต้องเล่นข้างบนบางคนเล่นข้างล่างเก่งเขาก็ได้เปรียบสุดท้ายมันก็น้ำหนักเท่ากันทักษะ
เห็นช่วงสุดท้ายตะคริวขึ้นด้วย
มันอ๋อผมข้อเท้าพลิกก่อนแข่งครับอันนั้นคือเจ็บข้อเท้าครับไม่ตะคริว
เป็นกำลังใจให้
ใช่ผมฝืนมาก
ยังไงก็เจอกันใหม่ปีหน้าครับ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือเกมอย่างที่สุดแล้วนะครับในรุ่นนี้ครับ ชมชมเชียร์ให้กำลังใจครับ เทคดาวครับลงไปหนึ่งครั้งแล้วครับ ครับในรุ่นน้ำหนักมากกว่า หกสิบสาม กิโลกรัมหญิงนะครับระหว่างฝ่ายแดงนะครับ ร้อยตำรวจโทหญิงอาทิตย์วันดำรงและฝ่ายน้ำเงินครับร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาทองตนครับ ชมเชียร์ให้กำลังใจได้เลยนะครับ กับตำรวจภูธรภาคสามกับ ร้อยโรงเรียนร้อยตำรวจครับ ครับ สามมวยเขาเรียกปาดหัวตัวเท่านะครับคู่นี้ ได้ช่วง น้องก็ต่อยแน่นะครับ ได้ช่วงได้สูงได้ยาว
คุณผู้ชมครับและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะฮะกับ Cop Combat ครับปีที่สองนะครับที่จัดโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับซึ่งแน่นอนนะฮะรายการ Police Talk ของเราก็เรียกได้ว่าปีนี้นั้นเรามาเกาะติดนะครับสถานการณ์ข้างเวทีกันเลยทีเดียวความสนุกที่คุณผู้ชมได้รับชมกันไปครับที่สำคัญนะฮะไฮไลท์ดีๆจากนักกีฬาที่บางคนก็มาปีนี้เป็นปีแรกบางท่านก็มาสองปีซ้อนแล้วก็ได้แชมป์ไปถึงสองปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับการจัดรายการแข่งขัน Cop Combat เนี่ยก็จะเป็นการเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากในสังกัดต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับที่ลงการแข่งขันมาต่อยกันโดยที่มีกติกาในแบบของมวยสากลคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการคัดเลือกในรอบชิงชนะเลิศนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นกันครับโอ้โหมันเป็นการลุ้นที่เรียกว่าระทึกเนี่ยครับเพราะว่าบนเวทีเนี่ยเขาจะไม่มีเรื่องของชั้นยศนะครับคือต่อยกันในแบบที่เป็นนักมวยด้วยกันเองถามว่าเราได้อะไรจากการแข่งขันครั้งนี้คุณผู้ชมครับได้เห็นเลยว่าตำรวจเองนะครับมีน้ำใจนักกีฬาและที่สำคัญก็คือมีความพร้อมที่จะเตรียมตัวรับมือกับคนร้ายเพื่อต่อสู้นะฮะและก็ที่สำคัญครับให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับส่วนในวันนี้เวลามันหมดลงแล้วคุณผู้ชมโอ้โหผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะติดตามความสนุกแบบนี้กันต่อเจอกันใหม่คุณผู้ชมอีกทีนึงเลยนะครับปีหน้าเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาด การแข่งขันสนุกๆแบบนี้และที่สำคัญนะครับกีฬา Cop Combat นี้จะเรียกว่าอะไรดีล่ะคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่ารอติดตามแล้วกันนะครับอีกทีหนึ่งปีหน้า Subscribe ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจของ Cop Combat หรือตำรวจสอบสวนกลางครับที่สำคัญนะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับโดย Police ที วี by ยู ซี ไอ Media ผมและทีมงานทุกคนครับขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้ารับรองว่ามันแน่นอน